ตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับเบี้ยผู้สูงอายุ มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะคะที่พี่ทำไปแล้วก็มีผู้สนใจมาคอมเมนต์เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจ หลายๆคนนะคะก็อาจจะตรงกับที่ตัวเองคิดนะคะก็ฟังดูนะคะทั้งหมดเลยพี่จะรวบรวมคำถามทั้งหมดแล้วก็มาตอบกัน สิ่งแรกเลยหลายคนก็มองว่าที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ สิงหานะคะสิงหาปีที่แล้วปี 2566 ก็ได้มีระเบียบออกมาว่าการให้เบี้ยผู้สูงอายุนั้นจะต้องมีเกณฑ์ว่า เป็นผู้ที่ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอซึ่งอยู่ในระหว่างการออกระเบียบออกกฎหมายมารองรับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะณขณะนี้ในเดือนตุลา 2567 นี้ยังใช้ระเบียบการเดิม ไม่มีเกณฑ์ในการพิจารณาว่าใครมีรายได้น้อยหรือไม่มีรายได้นะคะยังไม่มีเกณฑ์ตรงนั้นทีนี้จากปฏิกิริยาในการ ที่ทำคลิปไปนะคะก็มีปฏิกิริยา2แบบด้วยกันแบบแรกก็คือในเชิงบวก แล้วก็แบบที่2คือในเชิงลบนะคะซึ่งเป็นการประชดประชันแต่ก็เป็นสิ่งที่หลายคนสงสัยหรืออยากจะ มีการพูดคุยหรือว่าได้รับคำตอบนั้นเนี่ยพูดในแง่ของเชิงบวกก่อนนะคะก็คือว่ามีคำถามที่1ก็คือว่าถ้าได้รับบำนาญจากประกันสังคม จะขอเบี้ยผู้สูงอายุได้ไหมจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับ บำนาญจากประกันสังคมทุกๆเดือนก็ยังสามารถขอรับเบี้ยผู้สูงอายุได้นะนี่คือข้อแรกข้อที่2ก็คือมีคำถามว่าสำหรับผู้ที่รับเบี้ยผู้พิการ จะขอเบี้ยผู้สูงอายุได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะนะคะได้ 3ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบางคนเรียกว่าบัตรคนจนนั้นจะขอเบี้ยผู้สูงอายุได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ถามกันมาแล้วก็ มีอีกคนนึงนะคะกรณีที่4คือกรณีที่นามสกุลฝรั่ง นามสกุลต่างประเทศก็คือไปแต่งงานกับชาวต่างประเทศนะคะจะขอเบี้ยผู้สูงอายุได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะนะคะเพราะว่ากฎหมายบอกว่าเป็นผู้ที่ต้องมีสัญชาติไทยและมีอายุ60ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็ไม่ได้รับบำนาญจากรัฐนะคะหรือองค์การส่วนบริหารท้องถิ่นเนี่ยนะคะคือไม่มีบำนาญแบบนี้ ถึงนามสกุลฝรั่งก็ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะคะ แล้วก็ข้อที่6ค่ะ มีบางคนถามว่า แล้ว เพิ่งมารู้หลังจากอายุ60ปีไปแล้วเช่นว่าอายุ62 63เพิ่งมารู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์นะคะก็จะมาลงทะเบียนแล้วก็ถามว่าจะมีโอกาสได้รับเบี้ยยังชีพย้อนหลังไหมคำตอบคือไม่ได้นะคะไม่สามารถย้อนหลังได้นะคะมีแต่ไปข้างหน้าไม่ย้อนหลังนะคะถัดไปค่ะคือคำถามว่า สิทธิในการลดหย่อนต่างๆนะคะเช่นค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์ค่ารถหรือว่าเข้าชมสถานที่ต่างๆนะคะอุทยานแบบนี้จะไปขอทำบัตรที่ไหนยังไงคำตอบคือไม่ต้องทำบัตรค่ะเมื่อเราไปถึงสถานที่นั้น แจ้งเขาว่าเราเป็นผู้สูงอายุอาจจะแสดงนะคะบัตรประชาชนนะคะให้เขา หรือให้เขาดูหน้านะคะเพราะมีครั้งหนึ่งพี่ไปอุทยาน เข้าอุทยานก็บอกเขาว่ามีผู้สูงอายุ1คนเขาก็ดูหน้านะคะแล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะ ถึงเหรอแอบทำให้เราชื่นใจนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ก็คือว่าไปแจ้งให้เขารู้ว่าเราจะมาเข้าชมพิพิธภัณฑ์อุทยานแห่งชาติประมาณนี้ มีส่วนลดไหม ซึ่ง ถ้าเขามีนะคะเขาก็ลดให้เลยนะคะหรือบางคนบางที่ก็ฟรีก็ไปบอกตรงนั้นไม่ต้องทำบัตรแล้วพี่ก็จะบอกอีกนิดนึงว่าอย่างฟาร์ม สถานที่เอกชนบางที่นะคะเขาก็ลดหย่อนให้ผู้สูงอายุเหมือนกันไม่ใช่แค่สถานที่ของรัฐเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิทธิที่ดีมากเลย สุดท้ายค่ะเป็นคำถามปนงอนๆนะคะว่าไหนบอกว่าไปขึ้นรถเมล์ไปขึ้นอะไรแล้วเนี่ยได้ลดครึ่งหนึ่ง ทำไมไม่ถึงครึ่งก็อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า เขาก็มีเรทของเขานะคะค่าธรรมเนียมค่าโดยสารค่าอะไรต่างๆซึ่งมันไม่ได้ลด 50% อย่างที่เราคิดหรอกนะคะเช่นสมมุติว่าเราไปขึ้นรถเมล์แอร์นะคะรถแอร์เนี่ยนะคะ สมมุติว่าราคา25บาท จริงๆมันควรจะเหลือเท่าไหร่คะ13บาทนะคะหรือ12บาทแต่ไม่อะค่ะเขาก็จะลดอาจจะ7บาท8บาทแค่นั้นนะคะเราก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ลด 50% อย่างที่เราเข้าใจเพราะนั้นก็เป็นเงื่อนไขในแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็น รถเมล์เรือหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเงื่อนไขที่เขาตั้งขึ้น นะคะมันก็ไม่ได้ 50% พอดีมันก็จะมีค่านู่นค่านี่เข้ามานะก็ต้องทำความเข้าใจหรือบางคนไปคิดถึงเรื่องเครื่องบินนะคะเขาก็อาจจะมีโปรโมชั่นเครื่องบินหรือรถไฟเขาจะมีโปรโมชั่นสำหรับผู้สูงอายุเป็นบางช่วงบางสายบางสายการบินหรือบางแห่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เราต้องศึกษาแล้วก็ทำใจให้กว้างนิดนึงนะคะว่าเขาก็พยายามช่วยผู้สูงอายุแล้วแต่ก็ไม่ใช่ทุกที่ที่เขาจะลดให้เราหรือลดจริงแต่ก็อาจจะไม่ 50% นะคะต้องทำความเข้าใจตรงนี้ แต่ยังไงก็ตามก็ถือว่าเราอายุ60ปีแล้วก็ได้สิทธิพิเศษแบบนี้ก็โอเคไหมคะนะนี่คือคำถามที่ได้มาทีนี้มันก็จะมี คำถามหรือคำประชดประชันที่มีเข้ามาบ่อยๆนะคะก็อยากจะขอตอบตรงนี้นิดนึงนะคะว่า มันเป็นอย่างไรเช่นบางคนบอกว่า600บาทเนี่ยมันน้อยเกินไปไม่พอกินนะคะบางคนก็พูดไปถึงว่าซื้อได้แค่น้ำปลากับเกลือคลุกข้าวหรือบางคนก็บอกว่า ยังไม่พอค่าอาหารหมาอาหารแมวเลยนะคะหรือบางคนก็จะบอกว่า600บาทเนี่ย ซื้อข้าวได้กี่โล อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าการที่รัฐบาลจัดสรรเบี้ยผู้สูงอายุ600บาทต่อเดือนให้นั้นเนี่ยนะคะ คือมีวัตถุประสงค์ที่จะเยียวยาหรือสนับสนุนหรือช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะตามหลักการเลยคือต้องการจะช่วยผู้มีรายได้น้อยให้มีเงินบ้างถามว่า600บาทซื้อข้าวได้กี่กิโลก็หลายกิโลนะคะถ้าพูดถึงนะคะเพราะว่าอย่าง ไปลองคำนวณคร่าวๆนะคะว่า ข้าวสารเนี่ยนะคะ กิโลนึงเนี่ยได้ ราคาประมาณสัก40บาทนะคะ 30-40 บาทเนี่ย600บาทก็ซื้อได้หลายกิโลทีเดียวนะคะอาจจะซื้อได้ประมาณสัก15กิโลนะคะ ก็ทานได้เยอะอยู่นะคะถ้าพูดถึงผู้สูงอายุคนเดียวนะคะ แล้วก็บางคนก็ประชดประชันว่าซื้อกาแฟได้แก้วเดียวโอ้โหท่านกินกาแฟแก้วละ600เชียวเหรอคะอันนี้ก็ประชดประชันเกินไปนิดนึงนะคะ ถัดไปค่ะก็มีคนพูดว่า เป็นข้อมูลเก่าทำไมเอามาพูดล่ะเรื่องคลิปนี้ทำไว้นานแล้ว4ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเป็นข้อมูลใหม่และปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ข้อมูลนี้อยู่นะคะก็มองโลกในแง่ดีนิดนึงนะคะว่าเราเพิ่งมาเห็นเนาะ คลิปนี้ทำไปตั้ง4ปีที่แล้วนะคะและปัจจุบันยังใช้ได้อยู่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่พี่จะนำมาเผยแพร่มาบอกให้ทุกท่านได้ทราบนะคะถัดไปก็คือว่า บางคนบอกว่ายุ่งยากจังเลยทำไมไม่โอนเข้าไปเลยล่ะก็รู้อยู่เนี่ยมีใครบ้างอายุ60ปีก็โอนไปเลยสิยุ่งยากจังขอตอบนะคะว่าจริงๆไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะท่าน ไปด้วยตัวเองก็ได้นะคะไปด้วยตัวเองที่ว่าการอำเภอเทศบาลอบต.หรือสำนักงานเขตนะคะท่านไปนะคะพร้อมสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน และถ้าเกิดท่านต้องการที่จะให้เขาโอนเข้าธนาคารท่านก็มีสำเนา หน้าบัญชีธนาคารนะคะหน้าบัญชีธนาคารซึ่ง ก็ไม่ได้จำกัดนะคะว่าธนาคารไหนแต่ก็มีผู้บอกว่าถ้าเป็นธนาคารของรัฐเช่นกรุงไทยออมสินประมาณนี้ก็ จะสะดวกนะคะก็คือไม่อาจจะไม่โดนหักค่าธรรมเนียมหรือการเบิกการถอนอะไรเนี่ยอาจจะสะดวกเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นท่านเตรียมไปแค่3อย่างเท่านั้นเองค่ะ บัตรประชาชนพร้อมสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็สำเนาหน้าสมุดบัญชี แล้วก็ไปที่ว่าการอำเภอหรือ เทศบาลอบต.สำนักงานเขตอย่างที่บอกเมื่อกี้จบได้แล้วค่ะนะหรือถ้าท่านไม่สะดวกไปเองท่านก็เขียนใบมอบอำนาจให้ลูกหลานที่ท่านไว้ใจนะคะถือไปพร้อมกับ ถ้าเกิดถ้าจะให้โอนเข้าธนาคารของลูกหลานคนนั้นก็มีหน้าสำเนาบัตร บัญชีธนาคารของลูกหลานคนนั้นไปด้วย แค่นี้เองไม่ได้เยอะเลยนะคะคือถามว่า รัฐบาลหรือผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยเขามีรายชื่อไหมเขามีค่ะแต่เขาไม่รู้ว่า จะต้องทำอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องไปลงทะเบียนเองซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะก็ทำครั้งเดียวก็ได้ยาวเลยนะคะถัดไปค่ะก็มีคำถามมาบอกว่าเสียภาษีให้รัฐบาล มาทั้งชีวิตนะคะไม่ว่าจะซื้อรถซื้อบ้าน ซื้อข้าวของ ทำไมรัฐบาลไม่ช่วยเหลือ ต้องบอกนะคะว่า ถ้าเป็นการซื้อข้าวของอะไรแบบนี้มันไม่ใช่เงื่อนไขนะคะ ที่จะมาตรงนี้ รัฐบาลก็จะต้องเอาภาษีทั้งหมดเนี่ยไปพัฒนาอย่างอื่นเพราะฉะนั้นที่เขาจัดสรรมาสำหรับผู้มีรายได้น้อยหรือช่วยผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนั้นก็นิดๆหน่อยๆนะคะท่านเสียภาษีในเรื่องการซื้อขายของนั้นอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนต้องเสียอยู่แล้วนะคะแล้วก็บางคนก็บอกว่าโอ้ต่างประเทศให้เบี้ยผู้สูงอายุเยอะแยะหมดเลยเป็นหมื่นๆทำไมเราให้แค่เป็นหลักร้อยก็จะบอกค่ะว่าต่างประเทศนั้นเขาหักภาษีจากคนที่มีรายได้ นะคะอย่างเช่นมีเงินเดือนเนี่ยเขาก็จะหักภาษีไป30 35 หรือ 40% คิดดูนะคะได้เงินเดือนมา100 บาทต้องหักภาษีไปที่รัฐบาล40 บาทได้เงินใช้จริงๆ60 บาท ท่านโดนหักแบบนี้ไหมถ้าท่านโดนหักแบบนี้ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินคืนเยอะนะคะแต่ปัจจุบันเราไม่ได้หักกันเยอะขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ อยากจะให้ทุกคนนั้นทำใจนิดนึงว่า หลายคนก็บอกนะคะเอาประเทศเราร่ำรวยหรือบางคนก็ว่า กระทบอีกบอกก็ประเทศด้อยพัฒนาเอาตกลงมันจะเป็นประเทศรวยหรือประเทศพัฒนาด้อยพัฒนากันแน่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะประเทศเรายังไม่สามารถที่จะมีเงินเยอะที่จะมาแจกให้ผู้สูงอายุได้เยอะๆนะคะอันนี้ขอทำความเข้าใจนะคะ แล้วบางคนก็บอกว่าน่าจะให้มากกว่านี้นะคะเช่นบางคนก็บอก 1,000 บางคนก็ 2,000 บางคนก็ 3,000 บางคนบอกต้อง 6,000 ถึงจะพอ ก็พูดอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าจริงๆเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกค่ะนะคะเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่าแต่ละคนก็ใช้ชีวิตแตกต่างกันไปแต่เรา รัฐบาลอันนี้ไม่ได้พูดแทนรัฐบาลนะคะแต่พูดในมุมมองว่ารัฐบาลได้จัดสรรช่วยเหลือ600นี่เป็นเบื้องต้นแต่ถ้าอยากได้มากกว่านี้คงต้องสะสมตั้งแต่หนุ่มๆสาวๆนะคะคืออาจจะเป็นเรื่องของกองทุนเรื่องของ ประกันชีวิตเรื่องของอย่างอื่นนะคะที่เราจะมาบวกมาเพิ่มจากเงิน600นะคะเพราะนั้นก็ ใครที่บอกว่าอยากจะให้เป็นเยอะๆนั้นก็ตอนนี้ยังทำไม่ได้นะคะประเทศไทยยังทำไม่ได้และสุดท้ายค่ะมีคนบอกว่า ได้น้อยอย่างเงี้ย นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือจะบอกว่าถ้าหลายท่านที่มีรายได้เพียงพอนะคะมีลูกหลานช่วยเหลือหรือว่ามีรายได้อื่น ถ้าเกิดท่านเผอิญไปขอเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ600บาทต่อเดือนแล้วเนี่ยมันรู้สึกมันน้อยนะคะรายได้เรามากกว่านั้น แนะนำนะคะให้ท่านน่ะไปที่สำนักงานเขตหรือว่าที่ว่าการอำเภอเทศบาลอบต.ต่างๆเนี่ยนะคะไปแจ้งยกเลิกการรับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วท่านจะได้ เหรียญเชิดชูเกียรตินะคะท่านจะได้รับสิ่งตอบแทนคือเหรียญเชิดชูเกียรติและ ได้รับสิ่งนี้เป็นการหักภาษีเงินได้ของท่านด้วยอันนี้ก็สำหรับผู้ที่แบบว่า ไม่ได้ต้องการ600บาทต่อเดือนนะคะก็มาทำเรื่องยกเลิกการรับเบี้ยไปแล้วก็บริจาคเข้าไปท่านก็จะได้รับสิทธิ์นะคะ เหรียญเชิดชูเกียรติแล้วก็การที่จะได้หักภาษีนี่คือทั้งหมดที่อยากจะบอกทุกท่านนะคะเกี่ยวกับเรื่องการรับเบี้ยผู้สูงอายุมีข้อสงสัยนะคะคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยพี่ก็จะได้ทำคลิปอธิบายหรือ ตอบข้อสงสัยต่อไปสวัสดีค่ะ